นี่ผมคิดว่าเราฟังแล้วนะครับเขาก็ทางเชงก็มาเล่ากลเม็ดเด็กพรายแต่นี้ผมคิดว่าเราคงมีคำถามคาใจอยู่มีคำถามแรกนะครับฝากบอกอ่าฝากมาให้ทางเราเป็นคนถามให้นะครับคือตอน <laughs> เริ่มเริ่มถูกซักฟอกคือตอนแรกได้เกริ่นว่าอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือมาบ่นๆแล้วก็หนีหายไปแต่ก็ยังแสดงว่ามันมีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาพร้อมที่จะลุกขึ้นมา ลุยกับเรานะครับคราวนี้คนคนที่ฝากคำถามมาก็เลยบอกว่า ไอ้กลเม็ดในการ เปลี่ยนคนที่บ่นหรือเสียงที่บ่นให้มาเป็นคนเริ่มเรื่องนะครับไอ้ห้าสิบคนที่ตอนแรกๆแค่มา มาเปรยกับเราเนี่ยเราทำยังไงให้เขาเกาะ
อืม
เกาะเกาะพลังไปกับเราในการที่ไปออกแบบอะไรต่างๆมีเทคนิคอะไรไหมครับหรือว่ามีวิธีการยังไง
จริงๆแล้วมันก็มีสองส่วนเนาะเอ่อ คือเราพยายามว่าเนี่ย เป็นยกตัวอย่างไม่ ไม่ใช่ยกตัวอย่างเคสแต่ก็จะเอาเป็นว่ายกตัวอย่างมโนกันนะคะก็แบบว่า ถ้าสมมติว่ามีเครือข่ายของกลุ่มคนที่ทำตรงนี้อยู่เราก็บอกว่าเนี่ยมันมีคนที่เอ่อมีมีเครือข่าย งดเหล้าเนี่ยเขาทำตรงนี้อยู่ไปช่วยกับเขาไหมคะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันคือแบบให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวหรือแบบ เอ่อฉันต้องทำทุกอย่างเองหมดเลยอะไรเงี้ยแต่มันมีบางคนที่แบบว่าอุ้ยถ้าฉันต้องทำทุกอย่างเองหมดเลยนี่จะลุยอย่างเดียวอันนั้นก็มีแต่ว่าถ้าคนที่แบบ ออกจะแพสซีฟนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าเฮ้ยเนี่ยมีคนกลุ่มนี้หรือว่าพอเวลามีข่าวอะไรที่แบบ เหมือนจะเป็น step หนึ่งที่เป็นช่องทางสมมติอืม เนี่ยมันมีข่าวที่ผู้กำหนดนโยบายที่เกี่ยวข้องเขาออกมาพูดนะเขาออกมาบางทีเขาออกมาพูดไม่ดีเนี่ยคุณรู้สึกไงเอามาบิวเขาไงเหมือนแบบว่าเออบางทีเป็นการที่ ในลักษณะเดียวกันกับการทำแคมเปญเนี่ยค่ะเวลาเราสมมติมันไม่ใช่สมมติถ้าอันนี้เรื่องจริงไม่ได้มโนแล้วนะคะทาวินทาวออกมาพูดกับสื่อมวลชนตอนนั้นบอกว่า อะไรไม่พูดไม่อะไรเงี้ยหรือแค่เขาไม่พูดนี่มันก็มีความหมายแล้วนะเราก็มาตีความแล้วบอกผู้สนับสนุน สองหมื่น คนบอกว่าเฮ้ยทาวินทาวมันมันไม่พูดเลยเลยทั้งที่คน ลุกฮือมากขนาดนี้อะไรเงี้ยคือมามันมาเหมือนแบบ จุดจุดจุดไฟเป็นเหมือนประเด็นในการจุดไฟมันมันเป็นเป็นการเฟรมให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันมันน่าโมโหนะคุณทำอะไรหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแต่เราอยากให้เริ่มต้นด้วยตัวคนมากกว่าทีมงานเพราะแต่ก่อนอย่างที่บอกว่าเชนไม่ใช่เชนอย่างปัจจุบันนี้แต่ก่อนตอนช่วงปีแรกๆทีมงานเป็นคนตั้งกระทู้เองแล้วมันคือแบบเฮ้ย หัวยุอ่ะคือแกเป็น staff แล้วแบบทำไมทำไม staff จะต้องมานั่งคิดว่าอะไรควรอะไรไม่ควร เอ่อเราอยากให้คนที่คิดนั้นเป็นคน ธรรมดามากกว่า ที่คิดว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
แต่ว่าคนที่เข้ามาในของเราเนี่ยมันจะมีหลายหลาย type ใช่ไหมหลายประเภทประเภทที่แบบประเภทแบบ กล้าหาญพร้อมที่จะลุยอันนี้ง่าย
อันนี้ง่าย
แต่ประเภทที่แบบละทวยหน่อยๆ
พูดเรา get ด้วย
ละทวยหน่อยๆที่ต้องหาหาพวกให้เขา
ใช่ใช่ใช่
นั่นแสดงว่าทีม Change เองก็ต้อง ถ้าถ้าฟังอย่างนี้แสดงว่าทีม Change เองมีความ โอ้มีมีความรอบรู้ระดับหนึ่งเลยนะว่ารู้ว่าใครทำตรงไหนอะไรยังไงกดดันไหม
บางทีรู้น้อยกว่าคนที่ active อีกเจ้าของบางทีเจ้าของแคมเปญมาแบบ
อืม
รู้ทุกอาจารย์ธรชาวาดำรงสวัสดิ์อาจารย์อาจารย์ธรนะคะ
เออเออถอน ถอนเขียนหนังสือ
อาจารย์ธร อาจารย์ธร
ถอนท่องเที่ยวถอนท่องเที่ยว
เก่งสุดๆอะค่ะเรื่องวันรูด้าวันรูด้าเป็นสัตว์ป่าสงวนเนี่ย
เออ เออเออ
โอ้ยอาจารย์อาจารย์รู้เยอะกว่าทีมงานอีกอาจารย์แบบเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็แค่มาอัปเดตกับทีมงานว่าเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะไปจัดตรงนี้ตรงนี้บูธบูธประกวดภาพแล้วเดี๋ยวให้คนถ่ายรูป
อืม อืม
ซึ่งแบบคืออาจารย์รู้เยอะกว่าทีมงานด้วยซ้ำไปแต่ทีมงานเนี่ยจะช่วยในลักษณะว่าอาจารย์คะเดี๋ยวอาจารย์หาที่วาง change dot org ทับ slash save Bruda well ไปด้วยอะไรเงี้ยจะได้แบบ นอกจากได้คนจาก offline event เนี่ยเข้ามาสนับสนุนในออนไลน์อะไรเงี้ยคือคือ เราจะมีเหมือน กรอบการทำแคมเปญไปแนะนำคนที่ คนที่คนที่ เป็นเจ้าของแคมเปญแต่ว่าด้วยพลัง สามคนอย่างที่ว่าแล้ววันนี้เป็นหนึ่งในสามของทีมงานที่มาคือเราก็จะ
อืม
หมายถึงทีมทีมก็จะมาคุยกันเองว่าเฮ้ยเราจะช่วยแคมเปญไหนหมายถึงว่าเราก็มี capacity เหมือนกันซึ่งเวลาเราจะคิดว่าเราจะช่วยแคมเปญไหนเนี่ยมันก็ based on สิ่งนี้
อืม
ตอนนั้นแบบนั่งคุยกันเนี่ยเราจะทำแคมเปญ พรบ จี เอ็ม โอ ดีป่ะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย มี stakeholder นี่โอ้ยมีใบทองชัยนี่เข้มแข็งมากเรา เจ้าของแคมเปญเป็นคนธรรมดาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ โน่นนี่นั่นคุยไปเออเก็บตัวทางเป็น moment พอดีตอนนั้นแบบ เออเจนของพรบมันต้องแบบเนี่ยเดี๋ยวอีกเดือนหน้าเดี๋ยวเขาจะผ่านพรบถ้าผ่านนี่ปุ๊บนี่ดับศูนย์เลยนะอะไรเงี้ยมันคือมันมีมัน moment ก็ใช่ กลุ่มอื่นๆก็ใช่ค่ะมีความแบบเฮ้ยมันน่าจะชนะได้อะไรเงี้ยก็ ก็เลยช่วย ช่วยทำแคมเปญอะไรเงี้ย
อ่ามีคำถามจากท่านอื่นอีกไหมครับ ทุกคนตะลึงอ่าเชิญเลยครับเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย อ่า
คือเท่าที่ฟังมามันเหมือนกับเชสมันเหมือนกับมันเหมือนกับมันมีสถานการณ์ปัญหาเกิดขึ้นเนาะเราต้องการจะเปลี่ยนมันเหมือนเป็นมิติเชิงลบอะเชิงลบที่มันเกิดขึ้นแล้วต้องการจะเปลี่ยนอย่างเงี้ยมันมีการรณรงค์ไหนไหมที่ มันมี มันมีเรื่องเชิงบวกเกิดขึ้นแล้วเราอยากจะ cheer up ให้มันเกิด movement ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย ระบบแบบนี้มันมันมีไหมหรือมันแบบ
เชิงบวก ไม่รู้วันนี้จะใช่จะตอบโจทย์หรือเปล่าแต่ ที่ปิ๊งออกมาเพราะตอนแคมเปญวันหนึ่งมีเป็นหมื่นเลยค่ะแล้วก็เลยแบบว่ามันก็จะได้ on top คิดคิดปิ๊งปิ๊งเอ่อมันมันยังจะมีแคมเปญ เอ่อพิพิธภัณฑ์เด็กอะค่ะ ของกทม ใช่แล้ว narrative ของการเล่าเรื่องก็คือว่าเฮ้ยเนี่ยเรามีพิพิธภัณฑ์อยู่แต่ทำไม บีบน้ำของเด็กอะไรเงี้ยซึ่งแบบคือนึกออกว่า
พอเชิงบวกนี่เสียงอ่อนเลยนะ
มันจะเป็น มันจะ ใช่ใช่จะได้เห็นภาพนิดหนึ่งแล้วก็แบบแล้วก็ให้น้องๆอ่ะมาเขียนว่าทำไมถึงต้องการอ่า
เสียงอ่อน
พิพิธภัณฑ์หมายถึงทำไมถึงต้องการให้สิ่งนี้เปิดอะไรเงี้ยให้น้องอ่าเขียนแล้วก็โชว์ถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเดินคุยเดินสายคุยกับสื่อมวลชนอะไรเงี้ยแต่ว่า ตอนนั้นมันก็คือเป็นแคมเปญเหมือนแบบเรื่องดีๆอ่ะเป็นเรื่องดีๆถ้ามีเราจะดีอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบ attack เฮ้ยอย่านะหรือแบบ ไม่เอาพรบนี้เหมืองเหมืองไม่เอาอะไรคือมันไม่ได้เป็นออกแบบเป็น to to that extreme อ่ะแต่ว่ามันจะแบบ
คุณแยมมาแล้วแล้วไอ้ไอ้จริตของคนคนที่เข้ามาในเชงเนี่ยระหว่างไอ้แคมเปญเชิงบวกกับเชิงลบเนี่ย
บวกกับเชิงลบ
อะไรที่มันแบบ
อะไรที่
ดูแบบดู
ลุกฮือได้เยอะ
แหมก็เห็น
ดูลุกฮือ
กว่ากัน
อยู่ว่าอะไรมัน ก็เห็นอยู่
เราเราเราก็นึกว่านึกว่าคนไทยแบบ
ก็ มัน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 ออกแนวมันมันเขาจะเรียกจะเรียกว่าเชิงลบดีไหมแต่จะเห็นจะเรียกว่าแบบเห็นปัญหาแล้วอยากแก้จริงๆแล้วคนเนี้ยคนเหล่านี้มันเขาเขามี mindset อย่างหนึ่งว่าแบบ เฮ้ยฉันมันนิดนึงแล้วกันขอทำอะไรนิดนึงแล้วกันคนที่เป็นเจ้าของแคมเปญ Single Gateway เมื่อปีที่แล้วค่ะได้แคมได้คนสนับสนุน แสนห้า Single Gateway ที่เราจะจะเหมือนแบบ Great Wall of China <laughs> โดยสรุปง่ายๆคนที่คนที่มาเขียนเนี่ยเขาบอกตอนเขียนเมาอีกต่างหากโอ้โห บอกเขามาบอกเบื้องหลังตอนนั้นแบบกินเหล้าเบียร์ลาวอยู่อยู่ลาวตื่นเขียนทนไม่ไหวรู้รู้ข่าว
มันเลยมีความกล้าไงครับ
มันเลยมีความกล้าด้วยมั้งแล้วแบบเป็นเป็นเป็นเรื่องที่สุ่มเสี่ยงเนอะมีความแล้วสุ่มเสี่ยงกับเว็บเชนไหมอันนั้นก็นิดนึง
สุ่มเสี่ยงต่อสสสด้วยครับ
สุ่มเสี่ยงนิดนึง โดนทหารตามไหมอืมไม่บอกโอเคก็ ท้ายสุดพอตอนตอนคุยกับเขาเขาบอกว่า เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ ผมรู้สึกว่า อืม แบบแค่มีคนลงชื่อสี่พันมันฟินละตอนตอนเขียนอาจจะเมาด้วยแหละ คือการที่ at least มันมีมันมี space ให้เราได้ voice สิ่งที่ ต้องการออกไปอ่ะเขารู้สึกว่ามันฟิน เพราะฉะนั้นทำให้ชนะของคนแต่ละคนต่างกันซึ่งชนะของแคมเปญบน Change ไม่ได้ขึ้นอยู่กับทีมงานแต่ขึ้นอยู่กับคนคนนั้นที่เป็นคนสร้างอะไรประมาณนี้ก็เลย อาจจะไม่ได้มองในแง่ว่าเฮ้ยมัน negative ว่ะแต่แบบมองว่าเฮ้ยจุดที่แบบไอคนนี้มันคิดว่าอยากจะแก้ไขอะไรบางอย่าง แต่แคมเปญน่ารักน่ารักฟัง <laughs> ฟังเสียงดู
อันต่อไปครับ นั่นแสดงว่าเรื่องที่คนเราบ่นเนี่ยมันไม่เป็นจะต้องเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหมันแบบด้านลบอย่างเดียวมันเป็นเรื่องที่
อืม
มันอยากให้ดีกว่าเดิมก็ได้มันอาจจะไม่เป็นเรื่องที่แบบแง่ลบอย่างเดียว
ได้ น้องคนนี้แคมเปญในแง่ดี ทลายกำแพงเอ่อทลายกำแพงอคติให้หนังเรื่อง The Down ได้ฉายในโรงเรียนทั่วประเทศก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักเป็นคุณพ่อของน้องคนนี้คนมาตั้งกระทู้
เออ
อืม
เนี่ยค่ะ
โอเค จริงๆครูรู้เรื่องนี้มาเพราะว่านักศึกษาครูทำวิทยาพลแล้วไปสัมภาษณ์แยมด้วย ชื่อปฏิภาณเนาะอ่านวัตกรรมการสื่อสารของ Change dot org ไปอ่านได้ แต่ว่าคือครูคิดว่า point อันหนึ่งที่อยากอยากจะ voice พวกเราหลายคนก็คือว่า อ่าสิ่งที่คุณแยมกับทีมทำได้เนื่องจากเขาว่าเขามีเข้าใจ environment ของดิจิทัลนะคะแล้วเราแต่ละคนเนี่ยระดับของ ทักษะการในการใช้การสื่อสารในโลกดิจิทัลไม่เท่ากัน มันไม่สามารถที่จะ move อะไรต่างๆแบบได้ได้นะสองแพลตฟอร์มนะคะในแง่ที่จะ move อะไรต่างๆแต่แต่สิ่งที่ที่เมื่อกี้ถามนะครูครูชอบมากที่ว่าเอ๊ะมีเชิงเป็นเชิงบวกไหมเพราะว่า ส่วนใหญ่เครือข่ายเนี่ยอยู่ภายใต้ support ของสสสซึ่งเป็นอองค์กรสาธารณะที่ที่ได้รับ grant จากรัฐบาลงั้นเวลาเราทำอะไรเราก็ต้องคำนึงถึง image คือในมุมในมุมของเชิงบวกเนี่ยเป็นประโยชน์ แต่มุมถึง attack ปุ๊บเนี่ย รัฐบาลจะย้อนกลับมาแล้วว่าเงินตรงไหนสนับสนุนยังไง อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ที่sensitive ในการที่จะที่จะใช้รณรงค์ในเชิง negative หรือว่าในเชิงถึงแม้จะเปลี่ยนแปลงยังไงก็ตามอะแต่ท้ายสุดอะมันกลับมาว่า เอ๊ะ ใครไปจ้าง Change มาทำหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยในมุมมองในแล้วในแง่ของ crisis เนี่ยมันสำคัญมาก นึกถึงว่าถ้าเราเป็นองค์กร ซี พี นะ แล้วเราถูกตีอย่างเงี้ยเราเราก็จะมองว่าเอ๊ะเอ๊ะคู่แข่ง ซี พี คือใครเอาเอาเงิน ซี พี ไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราต้องมองให้มันมันรอบมากกว่านี้ สองการการสร้างเรื่องเนี่ย story ครูชอบมากเรื่องของของ moment กับวิธีการนะ วิธีการจังหวะโอกาสหรือบางอย่างเนี่ยมันมันเขาเรียกว่า มันยังไม่เปิดพอหรือว่า ทำอย่างไรที่ประเด็นที่เครือข่ายเราทำเนี่ยเราคิดว่าสังคมพร้อมไหม สังคมเอากับเราด้วยไหมบุหรี่กับเหล้าเป็นเรื่องที่สังคมยังไม่พร้อม พร้อมเหมือนกันพร้อมในมุมของเรา แต่พร้อมในในภาพใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่เลย คุณไปไหนยังไงยังไงคนก็เห็นอยู่รากหญ้าก็กินอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่า audience ที่เราจะ move ให้ใหญ่อะมันอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง มันจะหาพวกได้ยังไงไอ้เนี่ยตรงเนี้ยที่ถึงถึงแต่มันเป็นประเด็นที่มันฝึกเราให้เป็นเขาเรียกว่า digital citizenship ก็คือทักษะความเป็นพลเมืองยุคใหม่ที่เราไม่ละเลยต่อปัญหา เนี่ยปัญหาสาธารณะปัญหาอะไรต่างๆ ซึ่งพวกเราทำเนี่ยอยู่มีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยไอ้ปัญหาของเรามันไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่ มันมีปัญหาเยอะแยะมากเลย แต่ทำอย่างไรที่เรามองว่าเอ๊ะเรื่องขยะอย่างเงี้ยสมมตินะเรื่องขยะเนี่ยมันเป็นปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเราเห็นละนี่มันถามว่า Change เติบโตได้ยังไง Change เติบโตได้เนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยมันชนชั้นกลางระดับสูงการเข้าถึงเทคโนโลยีสูง มันถึงมาเกิดได้ นะ Facebook อันดับ top เลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเข้าถึงแต่ปัญหาคือเข้าถึงแล้วใช้ไม่เป็นใช้ไม่ถูกต้องอันนี้ครูฝากนิดนึงเรื่องเรื่องของการใช้เนี่ยมันต้องระวังมากนะเพราะท้ายสุดเนี่ยมันก็กลับมามาโยนที่ตัวเอง เหมือนยกตัวอย่างเมื่อก่อนครูสอนนักศึกษาเรื่องเคส กราบรถ นะเคสกาบรถถามนักศึกษาว่ามันเกิดได้ยังไง เกิดได้ยังไงอยู่ๆเนี่ยดูซิ มันมาจากคนทำคลิปโดยรู้เท่าไม่ถึงการและอยากโพสต์แล้วมันส่งผลกระทบเยอะแยะเลยเหมือนเราเราเห็นปุ๊บเราโพสต์เนี่ยเราไม่เคยเท่าทันที่ว่าเอ๊ะยังไงแต่โชคดีคือ Change เนี่ยเขามีกระบวนการ
อืม
มี ที โอ อาร์ มีกระบวนการจะต้องไปคุยอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเข้าไปดูว่าวิธีการอย่างเงี้ยถ้าเราจะไปประยุกต์ใช้บ้างเราจะต้องไปดูเขาเรียกว่าบท บทว่ามีขั้นตอนยังไงนโยบายของเขายังไงเราถึงจะไปทำได้นะคะฝากไว้
มีใคร อาจารย์ครับถ้าฟังจากอาจารย์พูดแสดงว่า คือบางเรื่องเนี่ยที่ที่อาจารย์บอกว่าอย่างเรื่องเรื่องเรื่องบุหรี่เรื่องอะไรในสังคมยังไม่แต่ว่าถ้าเราจะต้องรณรงค์อย่างเงี้ยมันอาจจะต้องออกแบบใหม่
ต้องออกแบบ
ออกแบบใหม่ไม่ใช่ว่าไม่ให้รณรงค์นะ
เริ่มเริ่มจาก target สิ่งที่คุณคิดว่าเราทำได้ก็คือว่าเอาง่ายๆคืออยู่อยู่อยู่กับกลุ่มแอลกอฮอล์ นะอยู่กลุ่มแอลกอฮอล์เยอะมากเลยเต็มไปหมดเลยแต่ไม่มีใคร manage content
อืม
ส่งอย่างเดียวทำยังไงในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเรา manage ให้ได้
อืม
content ยังไงเหมือนกันแต่ละพื้นที่เนี่ยโอ้โหส่งมาเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยมีอะไรไหมที่ถูกอะไรนะคะอ่าอ่าเขาเรียกอะไรบริษัทเหล้าอ่าทำแคมเปญผิดกฎหมายเหมือนกันทำ
อืม
mapping ได้เลยอย่างเงี้ยเราไม่เคยทำเรามีแต่ส่งส่งส่งต่างคนต่างส่งจับนู่นจับนี่ฉันก็ตายแล้วพวกนี้คือแบบเขาอยู่ในกลุ่มนั้นนะแต่เป็น observe อย่างเงี้ยเรามีอย่างนี้เยอะมากในกลุ่มของพวกเรา แต่เราไม่เคย manage content แล้วไม่เคย create content content อย่างเงี้ยอย่างที่คุณแจมแยมพูดเนี่ยเป็น content อย่างเดียวไม่ได้ต้อง create ต้องเล่า story ต้องมี management หลายจุดมากนะคะผมฝากไว้
อ่างั้นต้องเครือข่ายพวกเราที่ถูกพาดพิงแล้วล่ะครับใครเคยมีพฤติกรรมแชร์แบบเอาเหรียญทองโอลิมปิกมั่งคือหลายๆเครือ
เห็นอะไรปุ๊บถ่ายแชร์ก่อนถูกป่ะ
เออเป็นยังไงแล้วได้บทเรียนอะไรยังไง มีมีไหมครับจากประสบการณ์ที่พวกเราผมคิดดูจากหน้าตาโง่เฮงพวกเราแล้วคงจะมีความไวในการแชร์ระดับหนึ่งนะครับเป็นไงครับ เคย
ต้องคิดก่อนแชร์ก่อนโพสต์มากๆเลยยิ่งเราทำงาน
องค์กรคนเราองค์กรคนเราไหมครับไหนๆถูกพาดพิงเป็นยังไง
ภายใต้ umbrella ของสส
ได้ได้เรียนรู้อะไรจากอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า มัน
อืม
ตอนเราทำงานเนาะเราก็อยากจะส่ง message ของเราไป แล้ว เป็นยังไงเอ่ย
บางที อันนี้จะจะจะค่อนข้างประสบการณ์ก็คือมาจากการส่งข่าวไปให้นักข่าวอะไรอย่างเงี้ยบางที
ประสบการณ์เราก็ได้ครับ
เรื่องเราว่ามันน่าสนใจเราก็พยายามส่งไปส่งไปแต่บางทีแบบ เอ๊ะทำไมเขาไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามเรียนรู้อยู่ว่า มันเป็นประเด็นที่มันเป็นปัญหาแบบปัญหาสังคมนะแล้วแบบ นักข่าวไม่สนใจเลยเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยกำลังศึกษาว่าจะทำยังไงที่จะเหมือนกับที่อาจารย์ว่าคือพยายามที่จะ สร้างสรรค์เอ่อเอ่อ ประเด็นเนื้อหาอย่างเงี้ยให้มันดู มันเป็นระบบมากขึ้นแล้วก็เหมือนเป็นประเด็นที่แบบเป็นประเด็นหลักจริงๆแล้วก็ทำให้นักข่าวเขา เอ่อกลับมาสนใจแล้วก็มองว่ามันเป็นปัญหาที่สังคมควรจะช่วยกันแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีแบบ งานเราค่อนข้างมีเยอะมากแล้วประเด็นเราก็มีเยอะมากแต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกคือต้องต้องพยายามจัดจัดสรรจัดการ
List เขาเรียก set priority นิดนึง
ก็คือต้องต้องหมายถึงว่าจัดลำดับความสำคัญว่าอันไหนก่อน
แต่ลำดับความสำคัญแล้วก็ต้องดูสถานการณ์
ต้องดูความเหมาะสมช่วงของช่วงเวลาด้วยถึงจะเหมาะสม
ตอนนี้ทำอะไรก็ไม่ได้ เพราะว่าเราอยู่ในช่วงของในหลวงอย่างเงี้ยมันจะมีเคสอะไรอ่ะใช่ไหม
เครือข่ายอื่นบ้างครับจากประสบการณ์ที่เคยทำผมคิดว่าเครือข่ายงดเหล้าก็สะท้อนภาพชัดนะว่ามันอยากทำทุกเรื่องอ่ะแต่เวลาส่งไปแล้วบางทีเราก็ไม่ได้ไม่ได้ดูบริบทนะครับแต่อย่างของผมคิดว่าเชงก็เมื่อกี้น้องเขาก็บอกว่าเขาก็มีเคสเข้ามาเยอะแต่สิ่งที่ต่างกันคือ
เยอะเขาจัดลำดับ
เขาจัดลำดับเขาโอ้โหเขาดีไซน์เยอะนะครับเครือข่ายอื่นเป็นยังไงครับใครเคยใช้เทคโนโลยีอย่างนี้
ไม่เคยถามเขาเหรอว่า success กี่เคสแล้วไม่ผ่านกี่เคส
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวถามเสร็จแล้วปิดพอดีเลยครับ เตรียมคำถามเตรียมคำตอบไว้นะครับอ่ะ
เป็นเลขนี่ไม่ได้
นะฮะมีไหมครับเครือ
กี่เปอร์เซ็นต์
เครือข่ายไหนที่แบบเคยใช้เทคอ่าเชิญครับบูรณะชนบท
บูรณะบูรณนิเวศครับเอิร์ธครับอ่า
บูรณนิเวศนะครับ
ถ้าถ้าเป็นเรื่องการการแชร์ข่าว ยกตัวอย่างเช่น ส่งข่าวให้นักข่าวเนี้ยนะครับ เพื่อเพื่อให้เพื่อให้ข่าวนั้นสามารถแชร์ได้เลยบางทีเราต้องทำ press release ให้เขาด้วย
ใช่
คือเขา บางบางอย่างรายละเอียดมันเยอะเสร็จแล้ว ถ้าเขาจะต้องรู้แล้วก็เขียนออกมาแล้วนำเสนอได้เลยเนี่ย มันอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ทรัพยากรทางข้อมูลค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้น <coughs> เพราะฉะนั้นเราก็ทำ press release ให้เลยนะครับ แล้วก็แพร่กระจายให้ แล้วก็ถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ย งานของเรา แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เป็นชิ้นงานออกไปให้เขาค่อนข้างที่จะต้องเป็นงานเรียกว่าเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงเป็น fact นะครับ แล้วก็ จะไม่ใช่การ เขียน คือไม่ทุกอย่างจะต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลแล้วก็งานศึกษาครับ จะต้องไม่ใช่เหมือนกับอยากจะเขียนเอามันหรืออะไรเงี้ยนะครับ
มีท่านท่านใดอีกครับอ่า คุณพีเนาะ
ขอขอถามกลับไปที่เชงอะค่ะ ตอนลงชื่อเนี่ยมันจะมีจำนวนที่บอกว่าอยากให้แคมเปญเนี้ยถึงยอดเท่าไหร่ใช่ไหมคะแล้วไอ้ยอดตรงนั้นอะคือคนที่ตั้งเป็นคนคิดเองว่าอยากจะให้ถึงเท่าไหร่หรือว่าทางนี้เป็นคนกำหนดให้ว่ามันควรจะเป็นเท่าไหร่แล้วเลขเท่าไหร่มันถึงจะ impact แบบเนี้ยค่ะมันมันมาจากมันมาได้ยังไงคะ
ค่ะเอ่อใครกำหนดตัวตัว goal ใช่ไหมคะ บางบางแคมเปญก็ก็กำหนดเองโดยเจ้าของแคมเปญนะคะแต่ว่าถ้าเขาไม่กำหนดเนี่ย ตัวระบบมันจะเซตว่า ยิ่งมากยิ่งดีสมมติ เต็มร้อยถึงร้อยแล้วปุ๊บมันจะขยายเป็นห้าร้อย เอ่อถึงห้าร้อยมันจะขยายเป็นพันหนึ่งตามที่แบบ เพราะว่าโดยหลักการของของของ change แล้วคือแบบเฮ้ยถ้ามันยิ่งมากยิ่งดีถ้ามันยิ่งมีคนพูดถึงเรื่องนี้ยิ่งดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เอ่อ ก็ มันเลยเซตไว้เป็นอย่างนั้น แต่ว่าถ้าบาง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 เคสเนี่ยที่เขาบอกว่าเนี่ยขอ หมื่นห้ารายชื่อเพื่อที่จะไปยื่นสนช อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของแคมเปญเราก็ปรึกษาว่าอ๋อที่พี่อยากได้หมื่นห้านี่เพราะอะไรเหรอคะอะไรนู่นนี่นั่นเขาก็แบบเออพี่ว่าเท่านี้ถึงมันเป็น period ของแคมเปญที่อยาก run จนถึงสามอาทิตย์เนี่ยเสร็จแล้วจะได้เอาไปยื่นให้พอดีหมื่นห้าเนี่ยโอเคอะไรเงี้ยก็คือขึ้นอยู่กับเจ้าของแคมเปญเมื่อกี้คำถามที่สองนี่คืออะไรนะคะพอดีอันนี้เหมือนตอบคำถามแรกคำถามที่สองเท่าไหร่ถึงจะ
เออพอดีไม่
impact อ่าเท่าไหร่ถึงจะ impact มัน มันแล้วแต่แคมเปญนะคะบางแคมเปญแบบ ไม่จำเป็นต้องถึงหลักหมื่นมันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้มันขึ้นอยู่กับว่า decision maker อันนั้นคืออะไรหรือว่า บริบทรอบๆที่ที่พูดถึงแคมเปญนี้มันมันแรงมันแบบเฮ้ยมันมันจี๊ดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยบอกไม่ได้ว่าเนี่ยถ้าสามหมื่นเราจะได้นะอะไรเงี้ยมันก็เลยขึ้นอยู่กับ
งั้นพี่ตู่มีอะไรไหมครับ
ก็ จริงๆเดี๋ยวเรายังมีเวลาแชร์กันอีกนะครับ แต่เดี๋ยวมีจะมีอีกกรณีศึกษาหนึ่งคราวนี้ เอ่อก่อนจะจบนี่ก็เลยเดี๋ยวฝากคำถามเผื่อจะคุยกันต่อนะฮะคือคือผมฟังเชนแล้วเนี่ย ก็เลยนึกถึงสุภาษิตจีนอันหนึ่งที่เขาบอกว่า จุดตะเกียงดีกว่าก่นด่าความมืด นะฮะ เขาเขาปัญหาของเขาคือ ทำเสียงบ่นให้มันมาเป็น action อะ แล้วเขาก็ใช้พื้นที่ของไอ้ สื่อสารไอ้เนี่ยดิจิตอลเนี่ยนะมาใช้ คราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยผมดูแล้วถ้าเกิดไม่มีคนไปจัดการนะ สมมติว่าเราพื้นที่เนี่ยโอเคมันใช้ได้แล้วมันทำให้คนรู้สึกว่าจากเสียงเล็กเสียงน้อยฉันมีเพื่อน ฉันมีคนที่จะมาร่วมได้นะฮะมันคล้ายๆแบบว่ามันช่วยช่วยเราเนาะให้เรารู้สึกว่า แทนที่เราจะบ่นอย่างเดียวแล้วเรากลายเป็นเราจะต้อง action กับไอ้ปัญหานั้น คราวนี้มันน่าสนใจว่าไอ้พื้นที่ตรงเนี้ยพอมันมีขึ้นมาแล้วแพลตฟอร์มอันเนี้ย ถ้ามันไม่มีคนจัดการเนี่ยว่าไปสักพักหนึ่งมันก็อาจจะหมดเขาเรียกอะไรนะชีวิตมันไม่ไม่ยืนยาวเนาะไอ้สิ่งที่คิดจะทำเนี่ยมันก็อาจจะหยุดแค่นั้น มันก็จะต้องมีจะเรียกว่ากลยุทธ์หรืออะไรก็ได้นะที่มันตามมาอีก ตามมาทั้งทั้ง ทั้งในแพลตฟอร์มอันนั้นแล้วก็นอกอันนู้นอีกอะไรเงี้ยตรงนี้ผมว่าน่าศึกษาเพราะว่า เราจะเจอปัญหาเนี่ยเนาะ เอ็น จี โอ ผมเชื่อเลยว่า ทุกโครงการทั้งเชิงรุกเชิงอะไรทั้งหลายเนี่ยงานเยอะ คนน้อย ทำหลายหน้าที่
อืม
เนื้อหาตึม นะมีหมดบอกเลยพูดได้หมดเลยนะแต่พอมาถึงจุดเนี้ยคิดไม่ออกละ เนี่ย
อืม
ตรงเนี้ย ตรงแชร์เนี่ย พวกเรามีโอกาสดีแล้ว นะ เดี๋ยวเราช่วยกันทะลวงตรงนี้หน่อยนะฮะไหนๆเรามีเคสเดี๋ยวจะมีรวมทั้งหมดสองเคสเนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าประเด็นพวกนี้เราลองกลับมาที่ตัวเนื้องานของเราแล้วเอ๊ะมันแล้วจับประเด็นดีๆแล้วก็พยายามทะลวงตรงนี้ไปผมว่าจะมีประโยชน์มากเพราะว่ากรณีศึกษา ซึ่งในกรณีที่สองก็น่าสนใจนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครับ
ครับก็ขอบคุณแยมนะครับ ตอนนี้รูปแบบในการรณรงค์เพื่อสังคมต่างๆการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนี่มันไม่ได้มีรูปแบบเดียวนะครับเราก็จะมีทยอยมีหลายๆรูปแบบนะครับมาให้ให้พวกเราได้แลกเปลี่ยนกันนะครับ